ถ้าพูดถึงความเกิดดับ หากเรามองออกไปข้างนอกมองไปยังที่กาย กายเรากายเขา แล้วพิจารณาให้เห็นถึงความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งทุกคนเกิดมาล้วนต้องตายเมื่อตายแล้วร่างกายก็ย่อมดับสลาย เปลี่ยนแปลงแปลสภาพไปเป็นอย่างอื่น เราก็จะเข้าใจในความไม่เที่ยงของกายนี้ และเราก็จะเข้าใจว่ากายนี้มันก็เป็นได้แค่เพียงสิ่งที่เกิดดับเหมือนกัน นั่นก็เห็นการเกิดดับอย่างหนึ่ง แต่มันก็เห็นการเกิดดับแค่เพียงภายนอก ทีนี้ให้เรามองเข้ามาดูภายใน น้อมเข้ามาดูใจของเรา ตัดเรื่องภายนอกออกไปก่อนอย่าพึ่งไปยุ่งกับมัน ดูภายในดูเข้าไปพิจารณาเข้าไป สังเกตให้เห็นถึงความคิด ดูสิว่าความคิดหนึ่งมันเกิดขึ้นตอนไหน แล้วตอนที่มันดับไปมันดับไปตอนไหน สังเกตดูดีๆเราก็จะเห็นความคิดมันก็เป็นสิ่งที่เกิดดับเหมือนกัน ความคิดนี้เกิดมันตั้งอยู่ได้สักครู่เดี๋ยวมันก็จะดับไปเอง แล้วความคิดใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาใหม่มันตั้งอยู่แล้วมันก็จะดับไปอีกมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืน พอเช้ามาตื่นนอนลืมตาความคิดมันก็เกิดขึ้นมา เวลาผ่านไปความคิดนั้นมันก็ดับลง ต่อมาก็เกิดขึ้นมาใหม่อีก มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ทั้งปีทั้งชาติจนกว่าว่าเราจะตายจากกันนู่นแหละ แต่ที่เราพากันมาปฏิบัติธรรมนี้ ก็เพื่อฝึกสติให้มันรู้เท่าทันความคิด ที่ผ่านมาความคิดเกิดขึ้นแล้วเราเข้าไปยุ่งกับความคิดนั้นจากนั้นจิตก็เข้าไปปรุงแต่งเปลี่ยนแปลงเป็นอารมณ์ละทีนี้ คิดดีก็ปรุงแต่งให้มันมีความสุข อ้าวพอคิดไม่ดีล่ะก็ปรุงแต่งให้มันเป็นความทุกข์แต่โดยส่วนใหญ่เราไม่เคยได้ฝึกสติมาจิตมันชอบจะไหลไปตั้งแต่ที่ต่ำคือจะปรุงแต่งให้มันเป็นความทุกข์ซะมากกว่า อย่างเช่นปรุงแต่งจนเป็นอารมณ์อิจฉาริษยาโกรธแค้นเคืองขุ่นจิตมันเลยวุ่นอยู่แต่กับทุกข์นั่นแหละพอมันทุกข์ความคิดก็เข้าไปยุ่งกับทุกข์อีกจิตก็เข้าไปปรุงแต่งอีกจากทุกข์แค่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มเข้าไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกข์ที่ปรากฏขึ้นก็ชัดเจนขึ้นก็กอดทุกข์ปรุงแต่งอยู่กับทุกข์อยู่อย่างนั้นดูสิมันทับซ้อนกันจนสับสนวุ่นวายไปหมดไม่รู้ว่าอะไรเริ่มก่อนเริ่มหลัง จิตมันก็เลยจมอยู่กับทุกข์อยู่อย่างนั้น ก็โทษตัวเองโทษชีวิตสิทีนี้ พร่ำเพ้อบ่น ว่าชีวิตตนเกิดมาทุกข์ ทุกข์กว่าคนอื่นหนักกว่าคนอื่นปรุงแต่งไปต่างๆนานาเพื่อตอกย้ำตัวเอง ตอกย้ำตัวเองให้ต่ำต้อยลงนี่แหละคือวิถีของปุถุชน แต่คนที่จะพ้นจากตรงนี้ได้นั้นเขาจะมองหาเหตุเขาจะไม่เสียเวลามาตอกย้ำตัวเอง ทุกข์นั่นล่ะมันก็ยังอยู่แต่เขาจะเรียนรู้ศึกษาหาต้นสายปลายเหตุของมัน ทุกข์นี่มันเป็นแค่เพียงปลายเหตุต้นเหตุล่ะมันเกิดจากอะไรเขาจะค้นหาให้มันจนเจอ วิธีค้นหาต้นสายปลายเหตุก็ใช้กันอยู่สามหลักสามอย่างก็คือ ศีลสมาธิปัญญา ศีลจะพาใจไปสู่ความสงบพาไปสู่ความปกติของใจ ใจที่เป็นศีลนั่นแหละคือใจที่เป็นปกติ สมาธิก็คือความตั้งมั่นของใจ เมื่อใจมีความตั้งมั่นเป็นหนึ่ง ปัญญาก็จะเกิดขึ้นตามมาปัญญานี่แหละจะค้นหาต้นตอสาเหตุจนเจอและดับที่เหตุนั้น เมื่อใดที่เราจับทุกข์ในใจได้ นั่นแหละเราจะเจอเงื่อนไขในการปฏิบัติ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในใจเรา จะพาเราไปเจอเหตุแห่งทุกข์ เมื่อเราเจอเหตุแห่งทุกข์แล้ว เราก็จะสามารถวางลงด้วยมรรค ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงสอนพวกเรา